น้อง ปลาแดกที่ใส่ตำบักหุ่งมื้อนั้นล่ะครับว่าหลายโอ้ยเหี้ยๆพี่น้องอันนี้เหี้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วเหี้ยๆพี่น้อง อย่าใส่หลายเลยครับเด้อหัวล้านไปเลยหมู่เจ้า เออใส่ใบมะกรูดโอ้เบิ่งสีสันบัดนี้พี่น้อง
ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย
พู้นน่ะเอ้ยเอาน้ำตาลใส่จักหน่อยหนึ่งครับพู้นน่ะ
อืม
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้เรามาเบิ่งตำแจ่วบองครับสูตรเด็กหอ อยู่หอเขาตำกันจั่งใดครับผม มาเบิ่งนำกันครับบอก ข่าหอมแดง กระเทียม
ใช่
ข่าหอมแดงกระเทียมสิตำแจ่วเด้อมันสิปั่นเอาแม่นบ่นี่
อืม
ใส่เอาปลาแดกมาให้พี่น้องเบิ่งดู พู้นน่ะโอ้ปลาแดกตอนพี่น้อง ปลาแดกที่ใส่ตำบักหุ่งมื้อนั้นล่ะครับ ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวมาดู
เก็บไว้โดนแล้ว อันนี้เคียงแกงผักขี้เหล็กครับ ครัวบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะครัวบ้านๆครัวเด็กหอครับ เฮ็ดมันอยู่เทิงหลัง ตู้ซักผ้านี่ล่ะ ครัวบ้านๆครับพี่น้องบ่ว่ากันเนาะ ชีวิตเด็กหอครับผม คนเรามาเฮ็ดงานก็จั่งซี้ล่ะครับ อยู่ไปพี่น้องอยู่ไป เอา ปลาแดกใส่พี่น้องเอาปลาแดกโชว์พี่น้องดูหยิบขึ้นมา พู้นน่ะปลาแดกตอนครับผม ปลาตัวเป็นๆใส่ลงไปครับ ขั้นตอนแรก ใส่หยังบัดนี้
เครื่อง เครื่อง
ใส่เครื่องตะไคร้ข่าที่เราอบไว้ครับ
ข่าตะไคร้
ตะไคร้ข่าที่เราอบไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไปคันบ้านเราก็ตำครับผม แต่อันนี้คือมารีวิวอั่น เบิ่งผลงานเด้อ เอามาโชว์ครับบัดนี้ โอ้แหลกอยู่พี่น้องแหลกอยู่แหลกอยู่พู้นน่ะ ละเอียดเลยครับ โอ้คักกว่าตำหมดตัวนี้เอาปั่นแล้วก็สิมาเหยาะใส่พี่น้องบัดนี้ สิมาคนๆให้มันเข้ากันนิดหน่อยหนึ่งครับ
เหยาะครก
เพื่อให้มีสีสัน หลังจากที่เราปั่นแล้วนะครับเนาะก็มาเหยาะใส่ครกจักบาทหนึ่งครับ คันบ่มีครกก็หาแนวอันนี้เอาเด้อครับ เผ็ดหน่อยใส่หน่อยพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ว่าหลายโอ้ยเหี้ยๆพี่น้องอันนี้เหี้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วเหี้ยๆพี่น้อง อย่าใส่หลายเลยครับเด้อหัวล้านไปเลยหมู่เจ้า เออใส่ใบมะกรูดโอ้เบิ่งสีสันบัดนี้พี่น้อง
ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย
พู้นน่ะเอ้ยเอาน้ำตาลใส่จักหน่อยหนึ่งครับพู้นน่ะ
อืม
คักขนาดแจ่วพู้นน่ะ เอาเหยาะครับเหยาะบัดนี้
อ๋อ
อืมเดี๋ยวสิกินสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆพู้นน่ะเอ้ยคักขนาด คักอีหลีคักอีหลีอื้อฟังแต่เสียงครกก็รู้แล้วครับ ครกนี่
อืม
มาตรฐานครับผม
ครกพันปี
เออตั้งแต่ตำบักหุ่งพู้นคลิปที่แล้วไปเบิ่งนะครับเด้อ คลิปอั่นตำบักหุ่งแซ่บๆอันนี้ก็มาตำปลาแดกสู่พี่น้องเบิ่งครับแจ่วบองครับผมแจ่วบอง เอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งครับผม เบิ่งคนตำเบิ่งคนตำ บ่แซ่บสิไปไส
มันไม่เผ็ดวะมันไม่เผ็ดวะเฮ้ย
อืมฮะ
มันไม่เผ็ดวะ
บ่เผ็ดใส่พริกอีก ใส่พริกเข้าไป อืมใส่เบิดถุงโลด ห้าสิบบาทเรามีพริกสดเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้จี้ครับบ่ได้มีเตาถ่านครับผม ว่าสิเวฟว่าสิอั่นอบไอร้อนเอาก็
อบเอา
ย้านมันบ่หอมแหม อันนี้สูตรง่ายๆนะครับเนาะอันนี้สูตรง่ายๆ เมือบ้านยังตำมากินใหม่ครับ เมือบ้านเรายังตำมากินใหม่พี่น้อง เอาซิมเบิ่งดูแม่บ้านบัดนี้รสชาติเป็นจั่งใดเข้าท่าบ่ แม่บ้านสิตักซิมครับบัดนี้เอา ซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่ แซ่บบ่ เข้าท่าบ่เยี่ยม
อร่อย
แซ่บว่าซั้นแม่บ้านผ่านผ่านครับผ่าน
<laughs>